สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ทุกๆท่านนะครับ อยู่กับผมเหมือนเดิมครับวันนี้มอสซิ่งกระบะดำครับ หลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับ ไม่ได้ถ่ายคลิปมาหลายวัน วันนี้มา พาพี่น้องมาดูการขับรถบรรทุกหนักลงเขานะครับ เขาตาพระยาหรือว่าเขาเสม็ดเราเนี่ยครับ วันนี้ ผมใส่กระดาษมาครับวันนี้ ก็อย่าลืมท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม ให้มอสซิ่งด้วยนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากมอสซิ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูการลงเขานะครับ ของ รถบรรทุกหนักนะครับ ตรงนี้ก็ใกล้จะถึงที่ลงเขาแล้วครับ ทางเส้นนี้ก็เป็นทาง เขตติดต่อของบุรีรัมย์สระแก้วนะครับ สำหรับใครที่จะไประยอง หรือจะไป จันทร์ก็ โซนภาคอีสานก็วิ่งเส้นนี้ได้เหมือนกันครับ แถวสุรินทร์บุรีรัมย์ แถวอุบลแถวศรีสะเกษวิ่งเส้นนี้หมดนะครับถ้าใครจะไป แถวระยองแถว ฉะเชิงเทราแถว กรุงเทพก็วิ่งเส้นนี้ได้เหมือนกันครับ ตรงหัวมือนี่ก็จะเป็น ด่านทหารกับตำรวจนะครับ จะอยู่ด้วยกันนะครับ ปกติรถบรรทุกทุกคันต้องลงไปเขียนชื่อนะครับ แต่ว่าวันนี้หา พอดีเขาทำทางครับ ไม่มีที่จอดก็เลยขอผ่านก่อนครับวันนี้ยังไม่เห็นชื่อนะครับ แล้วเราก็มาถึงปากกระบอกแล้วนะครับ แต่ผมจะใช้เกียร์หนึ่งนะครับลง เพราะว่ารถผมเป็นรถรุ่นเก่าหน่อยนะครับ เบรกไม่ค่อยดี ช็อคเบรกก็ไม่มีครับ ต้องลงเกียร์หนึ่งอย่างเดียวครับ เพราะว่าถ้าลงไปเกียร์สองนี่ คิดว่าเบรกคงเอาไม่อยู่นะครับ เพราะว่ารถก็รุ่นเก่าหน่อยนะครับ แต่ว่า ถ้ามีคันมาข้างหลังข้างหน้าว่างเราก็ สามารถส่งสัญญาณให้เขาแซงได้นะครับ นี่ครับมีป้ายเตือนบอกนะครับ ใช้เกียร์ต่ำนะครับ ตอนนี้มีพ่วงมานะครับ ผมก็จะบอกให้พี่แกแซงไปเลยนะครับ ผมก็จะยัดหนึ่งลงไปจากปากกระบอกแล้วครับ อ่า พี่แกก็แซงไปที่เรียบร้อยนะครับ แต่ว่าสามหกนี่ลงสบายหน่อยนะครับ ลงเกียร์สองเกียร์สามสบายเลยครับ เพราะว่าเขาจะมีช็อคเบรกนะครับ แต่ว่ารถผมรถเก่าหน่อยนะครับ ก็ ค่อยๆคานลงไปครับ ก็ส่งสัญญาณให้กันเอานะครับ อย่างนี้แหละครับนี่ ถ้าผมช้ามากผมก็ถ้าข้างหน้าว่างผมก็จะบอกให้เขาแซงไปก่อน ส่งสัญญาณด้วยการเปิดไฟกระพริบนะครับ แล้วก็ลงไปเรื่อยครับ ไม่ต้องรีบครับ สำหรับมือใหม่ก็ เอาไปใช้ได้นะครับ เราก็ลงไปไม่ต้องเหยียบเบรกบ่อยนะครับ นานๆทีแตะนะครับ รู้สึกว่าลงเร็วๆแล้วก็ค่อยๆแตะเอาได้นะครับ ฮิโน่ฮิโน่ ถ้าเครื่องมันถ้าเครื่องมันลั่นมากๆแล้วก็ เบาเสียงเอานะครับ เบาคันเร่งเอานะครับค่อยๆแตะคันเร่งลงให้เสียงมันเบาลงนะครับ ที่คิดว่าโอเคแล้วก็ ปล่อยลงไปใหม่หน่อยครับ โอ้วันนี้รถเยอะครับปกติผมลงมานี่จะไม่ค่อยมีรถนะครับ ชันมากนะครับเขาลูกนี้ก็ถือว่าชันนะครับ ดูดียังต้องได้ค่อยๆคลานขึ้นเลยครับ นี่ครับ โอ้เครื่องมันรันมากๆแล้วก็ค่อยๆเบรกนะครับ เหยียบให้มันลงมาต่ำๆให้รถมันช้าที่สุดนะครับเราก็ค่อยๆปล่อยไปใหม่นะครับ ถ้าเหยียบบ่อยไม่ได้ครับเดี๋ยวลมหมดนะครับมันก็จะทำให้เราเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ นี่แหละครับมันก็จะดังนี้นะครับถ้าไม่มีช็อคเบรกช่วย แล้วก็เลียเบรกช่วยไปเรื่อยๆนะครับ โอ้เป็นอย่างน้อรถหัวหน้านี้ก็ได้จอดนี่ครับกลาง ข้างหน้าเขาเป็นอะไรกันครับมีอุบัติเหตุหรือเปล่า โอ้ เอารถไปอยู่ปล่อยลงไปสัตว์เลยตัวนี้ โอ้แน่นอนเนี่ย เอาไปอยู่ ทางซ้ายมือเป็นอุบัติเหตุนะครับ สงสัยเอารถไม่อยู่ครับก็เลยปล่อยลงไปเลยครับ ออกซ้ายสุดเลยครับ นี่นะครับ แกลงมาเร็วมากนะครับ ขออภัยครับเมื่อกี้ขออภัย <laughs> พอดีมันสั่นไปนิดหน่อยครับ ข้างหน้าก็จะเป็นโค้งนะครับ จะมีโค้ง หัวมือนะครับ โค้งแรงมากเลยครับ เราต้องค่อยๆคลานลงไปก่อนนะครับ แต่ว่าแถวนี้ก็เกียร์สองได้ครับผม ตรงไปเกียร์สองได้อยู่ นี่นะครับที่ผมว่ามันโค้งแรงๆนะครับ ตรงนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยมากนะครับ ผมก็จะให้รถกระบะแซงไปก่อนนะครับ แซงมาหัวนะ ต่อไปนี้ผมก็จะยัดหนึ่งนะครับ ลงเพราะว่าตรงข้างหน้าชันมากนะครับ เราต้องจอดยัดก่อนนะครับ ถ้าเราไม่จอดยัดบางทีเรายัดเลย มันอาจทำให้เกียร์พังได้นะครับ เราก็ค่อยลงไปครับ เพราะว่าตรงนี้ชันครับ โค้งหน้ากับโค้งตรงนี้ครับ เป็นจุดที่ เกิดอุบัติเหตุมากเลยครับ บ่อยที่สุดเลยครับ ตอนนี้ผมเหยียบเบรกแค่สามครั้งสองครั้งสามครั้งเองนะครับ สิ้นสุดการลงเขาครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้มอสซิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ